ถึงแล้วค่ะทุกคน ขวามือเราเนี่ยแหละจ้า โรงแรมเอลมาชะอำดีไซน์โฮเทล นี่แหละ โอ้โห ตรงนี้ห้องนี้3ห้องนอน ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยโหยกว้างกว้างกว้างอ๋อมีสระส่วนตัวอีกมุมนี้ อ๋อ นี่เราอาหารตั๋วที่เราซื้อนะคะ มาแลก ให้อาหารสัตว์ได้ค่ะ แต่ลาแกะมันจะออกมาข้างนอกแล้วลูก หิวหิวหิวไม่เลยไม่เลย เออเนี่ยตัวนี้ด้วย
ตัวหนึ่ง
ไม่ต้องกลัวลูก ตัวเล็กน่ารัก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Tara พามาเที่ยวโรงแรมใหม่
โรงแรมใหม่ที่จังหวัดชะ
เล
อำ
ชะอำ
โอ้แต่ Tara จะไปไหวไหมเนี่ย
จะไปไหวสิ
ไหวนะ เพราะเราวางแผนกันแล้วทุกคน ทริปนี้เราจะไปชะอำกันค่ะ เราจะบอกว่าได้เพื่อนบ้านดีเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1บังเอิญว่าข้างบ้านเรานะคะ พี่ยุพี่ดำเนี่ยนะคะ เป็นเพื่อนบ้านของเราแล้วเขาก็ทำโรงแรม อยู่ที่ชะอำชวนกันมานานแล้วเพราะโรงแรมเขาเหมาะกับเด็กมาก คือมีสระว่ายน้ำใหญ่มีสไลเดอร์ แล้วก็ห้องก็ติดสระเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยวางแผนไว้ล่วงหน้าว่าเราจะไปเนี่ยผู้ก็หยุดงานวันศุกร์เนี้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่เป็นแผนแต่ว่าพอดีเด็กชาย Tara มีอาการป่วยเล็กๆต้องคอยเช็ดตัวกินยานะจ๊ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงโรงแรมนะจ๊ะ จะไปกินข้าวกันก่อน แล้วบังเอิญวันที่เราเดินทางเนี่ย เป็นไงนะนุชถนนทำไมนะ
ปิดถนนครับช่วงพระราม2
แล้วยังไงนะเรากี่ชั่วโมงถึงร้านอาหาร
แล้วหนูถ่ายรออะไรหรอ
ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งครับ
2 ชั่วโมงครึ่งโห ถือว่าโหดพอสมควรเลยทีเดียวเดี๋ยวเรากินเสบียงบนรถรองท้องไปแล้วไปถึงเราจะไปที่ร้านบ้านผู้ใหญ่จอย เราจองโต๊ะเอาไว้ละแล้วเดี๋ยวให้เขาทำอาหารขึ้นโต๊ะเอาไว้เลยนะจ๊ะ สมาชิกเราไปกันหลายคันมากเลยนี่ Wayu ก็มา Wayu ไปไหนครับ
ไปดูบอล
ไปเที่ยวเหรอ
ไปเที่ยว
ชอบไปเที่ยวไหม
แล้วไปเที่ยว
พร้อมไหม
บอม
เดินทางลุย
ดูดาด้วย
เย่
เฮ้
โอเค เห็นป้ายแล้วค่ะทุกคน ครัวผู้ใหญ่จอย ซ้ายมือด้านหน้าเลยถึงแล้วตอนนี้
คุณจะอยู่
สมาชิกเราถึงกันหมดละ
คนเดียวไหม
หิวมากเลยค่ะ มาตามแมปได้เลยนะ ไม่ยากเปิด Google Map แล้วก็พิมพ์ครัวผู้ใหญ่จอย คลองโคลนเนี่ยเข้าที่จอดรถแล้ว
แต่คุณ จะอยู่
ครัวผู้ใหญ่จอยอาหารทะเลนะ ก็มีเมนูแนะนำเยอะแยะมากเลย แล้วเขามีบริการล่องเรือชมป่าชายเลนด้วยอ่ะ ให้อาหารลิงแสม น่าสนใจ อ่ะเราเข้าไปด้านในกัน วันนี้ที่เรามาคือวันศุกร์นะ ยังไม่ใช่วันหยุดยาว ส่วนใหญ่เนี่ย แถวเนี้ยคนก็จะมาเที่ยวประมาณวันเสาร์อาทิตย์แหละ วันหยุดก็จะมากัน แต่เราชิงมาเที่ยวก่อนเลย อร่อยมากทุกคนนี่กับข้าวเกลี้ยงหมดแล้วนะคะ ที่สั่งมานะจ๊ะแล้วที่สำคัญนะที่นี่นี่แหละสดชื่นร้อนๆมาเนี่ยมีแตงโม แล้วก็นี่ผู้ใหญ่จอยเขามาดูแลเองเลย อร่อยมากเลยค่ะ แนะนำกันมาได้นะจ๊ะถ้าผ่านมาทางเส้นชะอำนะ แวะคลองโคนก่อน เราเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตุนเสบียงแล้วเดี๋ยวเข้าโรงแรมกันแล้วเดี๋ยวไปดูโรงแรมสวยขนาดไหนนะจ๊ะทุกคน โอ้โห แม่บ้านหนังจีนเนี่ยลูกขี่มาเอาเร็วมีศัตรูตามมา Tara ขี่มากรุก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 ทำตัวด้วยเดี๋ยวทำตัวโยกด้วย ไปเร็วไปเร็วเดินทางเร็วขี่ม้ากรุกกรุกกรุก ศัตรูมาแล้วขี่เร็วขึ้น ถึงแล้วค่ะทุกคน ขวามือเราเนี่ยแหละจ้าโรงแรมเอลมาชะอำดีไซน์โฮเทล ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเช็คอินนะคะ เอาของ นี่ไงถึงแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ นี่พนักงาน สวัสดีครับ ดูเด็กๆชอบแน่เลยดูสระว่ายน้ำโอ้โห เฮ้ย มี welcome drink นี่คืออะไรคะคุณ
อันนี้เป็นน้ำบลูฮาวาย
น้ำบลูฮาวาย no แอลกอฮอล์
ใช่
อ่ะไม่เอาละเฮ้ เดี๋ยวตอนกลางคืนค่อยแอลกอฮอล์ อ๋อชื่นใจมี welcome drink ด้วย บริการดีประทับใจมากแล้วของสัมภาระรถเรากรุ๊ปเรานี่ก็เยอะมาก นี่ เจ้าของค่ะผู้ใหญ่ใจดี อย่างที่บอกว่ามีเพื่อนบ้านดีเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่เรามาเที่ยวโรงแรมของเพื่อนบ้านกันค่ะ พี่ดำของเราปกติเราจะนั่งกินไวน์หน้าบ้านกันบ่อยมากวันนี้ไปขอมาเยือนถิ่นหน่อยพาเด็กๆมาเด็กๆชอบแน่เลยน่ารักเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกันนะคะ ว่าห้องเราเป็นแบบไหนเราเป็นห้อง3ห้องนอนแล้วจะมีห้องเล็กด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆโรงแรม แล้วก็เดี๋ยวเล่นน้ำแล้วเดี๋ยวว่ากันโอเค เชียร์ ไม่ต้องเดินนะคะ ไม่ต้องเมื่อย เรามีรถมารับแบบนี้ ป้านายมา โอเค มันก็มีแบบว่าตึกด้วยนะคะ ก็คืออยู่ชั้นบน หรือว่าห้องที่เป็นแบบว่า Family เป็นพูลวิลล่าด้านล่าง หรือว่าห้องที่เป็นเขาเรียกว่า pool access ใช่ไหมที่เปิดมาแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำแต่ว่าเวลามีเด็กอะเวลาห้องใกล้ๆสระอย่างเงี้ยต้องคอยดูดีๆนะบางทีเผลอหลงเผลอหลับ จริงๆ ถ้าเราเดินทะลุซอยไปเนี่ยหน้าโรงแรมอะค่ะ ประมาณ2 นาทีก็ถึงชายหาดแล้ว นี่ก็จะมีเป็นบาร์ด้วย เอ้ยโซนร่มก็มี สไลเดอร์เยอะมากเลยทุกคน
สระว่ายน้ำก็คือว่ายจนผอมอะ
เนี่ยแล้วมาไหว้บ่อบัวได้ด้วยปีนออกไป
อันนี้
เก็บไหลบัว
เลี้ยงจระเข้
<laughs>
โอเคขอบคุณครับ
เข้าทางนี้ ถึงแล้วโอเคสวัสดีค่ะพี่ยุ นี่แหละโอ้โห ตรงนี้ห้องนี้3ห้องนอน ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยโหยกว้างกว้างกว้าง ห้องน้ำก็แยกห้องอาบน้ำกับห้องชักโครก แต่ห้องนี้เนี่ยนะคะเปิดไปก็โอ้โห อ๋อมีสระส่วนตัวอีกมุมนี้ อ๋อ ว้าวเรามีสระส่วนตัวอยู่ตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นไปเล่นสระใหญ่ด้วยก็ได้ดูเพราะมีสไลเดอร์ ชารา มีความสุขไหมหันมาสิ หันมาบอกคุณผู้ชมสิ
ก่อนก็เลยสนุกมากค่ะ
จะรับแปะเจลอะไรเต็มตัวหมดเลยลูก ดูดความร้อนแต่ไข้ลงแล้ว อ่ะ นี่สัมภาระโอ้โหนี่นึกว่ามาอยู่เดือนนึง ก็จะมีโซนตรงกลางนะคะเป็นโซนแบบ ไว้นั่งเล่นดูทีวี อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะ ห้องกว้างทีเดียว อุ๊ยอันนี้มีอ่างด้วย โอเคแล้วก็มีสักชั้นบนเดี๋ยวเราไปดูซิว่าชั้นบนเป็นยังไง อ๋อนี่จะขึ้นสเต็ปข้างบนไปค่ะ ชั้นบนห้องน้องนายใช่ไหม ขอดูหน่อย โอ
นาย้ก็จะ ตรงนี้แล้วก็ตรงโน้นแล้วก็ตรงโน้น
โอ้โห เด็กๆสนุกสนานใหญ่เลยอันนี้แค่สระเล็กนะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวดอกแดดร่มสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปสไลเดอร์ใหญ่กันโอเคไหมลูก Can you swim?
Yeah, I do.
โอ้
Yay!
วายุ
Thank you แล้ว thank you
แม่บอกอะไรให้ฟังวายุ
โอเคแล้วถ่ายทำอยู่ถ่ายทำแบบ
วายุ วายุฟังแม่นะ
ทำงาน
แม่ดีใจนะที่หนูเกิดมา นี่แม่มีอะไรอยู่ในหน้าอกแม่เอาออกมา1 2 3วายุดูเสียออกมาเป็นอะไร รักนะเอ้ ไอเขินไอเขิน ตอนนี้ยามเย็นเราก็สามารถเดินชิล ก็จะมีหลายโซนมากเลย
เล่นน้ำมันมี สระไอบีค็อกเทล
อ๋อ มีบาร์ เปิดเพลงชิลมากเลยอ๋อมีบาร์ด้วย
ดูบริเวณ
เดินชิลกัน เด็กๆเพิ่งเล่นสระในห้องไป ไหนเรียกที่น้องวายุสิ
ไม่รู้คุณตา
<laughs> ไม่อยู่เลย Tara นู่นคุณตาไม่อยู่แต่คุณพ่อนอนอยู่นะเห็นไหมนะคุณพ่อมานอนเล่น MV อยู่ นี่ลงมาด้านล่างนะเสร็จล่างนะเพิ่งเห็นว่า นู่นคิดขับ พอเปิดแอร์ได้เลย มันก็เป็นห้องเล็กๆอะค่ะมีของเล่น นิดๆหน่อยๆให้เด็กๆได้มา ทำกิจกรรมไม่ค่อยมีอะไร นี่วายุเจอแล้วเจอวายุแล้วไปไหนมาเนี่ยลูก โอ้เราตามหาเจอแล้วมาอยู่หน้าโรงแรมกันน้องวายุเดินกลับมาหา Tara ที่ห้องนี้ อ่ะให้เล่นอีกแป๊บนึงนะลูกก็เดี๋ยวเราเข้าห้องกันลูกเดี๋ยวยุงเยอะ เด็กๆอยากเล่นน้ำอีกไหมหรือไม่ไหวแล้ว
อยากเล่นน้ำอีก
อยากเล่นอีกเหรอ เด็กๆมาเล่นน้ำแล้ว Tara bye bye แม่หน่อย หนาวไหมลูก อุ้ย อุ้ยว่ายน้ำได้แล้วเหรอไม่กลัวแล้วใช่ไหมเด็กๆโอ้สนุกกันใหญ่
จัมจัม กระโดด โอเค ยืด ยืดสิ โอ้โอ้ ยืด โอ้ยืด
เขย่งขาเขย่งขา เขย่งไปขาเออ
อุ้ยมีห่วงยางด้วย
ตีขาตีขาลูกตีขา
Tara ครับ Tara นี่เร็ว
ตีขาลูก
เป็นยังไงจ๊ะคุณผู้ชมสวยใช่ไหมล่ะต้องบอกว่าโรงแรมนี้นะคะกำลังมาแรงและกำลังดังสำหรับสายรีวิวเลยทีเดียวนะจ๊ะใครอยากมาเที่ยวโรงแรมใกล้กรุงเทพนะที่นี่เลยค่ะสวยตอบโจทย์มีห้องหลากหลายแบบเลือกได้ตามใจชอบเลยและที่ประทับใจสุดๆเลยก็คือเรื่องของสระว่ายน้ำนี่แหละเด็กๆฟินมาก เอาล่ะตื่นเช้ามาอีกหนึ่งวันนะคะที่เด็กๆจะฟินมากที่มาแล้วต้องขอเลยก็คืออยากมาทำอะไรลูกเล่นอะไร โอเคไหม เห็นไหมจะนั่งกินส้มตำรอตรงนี้นะ <laughs> เนี่ยค่ะเขาจะรู้จักโรงแรมมาก็คือได้มาแต่มันไม่ได้เป็นหาดอะนะ เป็นแบบ เล่นทรายชิวๆปล่อยเขาเล่นไปแล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงเราจะออกจากโรงแรมเราจะไปร้านอาหารที่หัวหินกันจ้าชื่อว่าฟ้ามุ้ยตอนนี้ให้เวลาเด็กๆชิลไปก่อน ฉันนั่งอยู่ริมทะเล
ของพี่บอยอ่ะ
ดีไหมจริงๆร้านข้างๆก็จะมีแบบว่าหลายร้านนะแต่ว่าผู้อยากพามาร้านนี้จะบอกว่าเป็นอาหารแบบว่า รสจัด เป็นแบบครัวคุณแม่ทำเองในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าเป็นแบบพื้นบ้านสไตล์หัวหินแท้ๆเลยแต่คน
พื้นบ้านทำไมเรานั่งโต๊ะอ่ะ
นี่เป็นพื้นปูนแล้วตอนนี้แต่ก่อนเป็นพื้นบ้าน
อ๋อ เออแล้วเขาก็บริการดีนะนำแบบเมนูนะรู้เลยว่า อร่อยอ่ะ คือ ของยังไม่มาก็ยังรู้เลยว่าอร่อย
ปิดไม่ได้
แล้วก็มีหลากหลายนะคะ อาหารไทย
หอยเสียบมะละกอ
โอ้
Signature
signature เขา ก็มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูเป็นยังไงและรสชาติเป็นยังไงจ้า Wayu Wayu ครับ Wayu โอเคไหม โอเคเปล่า อย่าทำของเล่นตกน้ำนะลูก กำลังดังใน TikTok จริงๆเลยร้านนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นร้านลึกลับนะคะ ซึ่งทางเข้าก็ลึกลับจริงๆด้วยดูสิแคบมากเลย แต่พอเข้ามาข้างในว้าวมาก ร้านนี้ดารามาเยือนแล้วหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ และอาหารเนี่ยชอบหลากหลายดีมากๆเลย สดอร่อย รสชาติโดนทุกจานรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกับฟ้ามุ้ยค่ะ อาหารอร่อยมากเลยใช่ไหมน้องนาย
เข้าถึงรสชาติแบบคนหัวหินแท้ๆคือแบบว่า รสชาติแบบว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบมาเที่ยวบ้านญาติต่างจังหวัดอ่ะเอออาหารก็จะแบบว่าใช่อร่อยครับอร่อยครับ
แนะนำทุกคนถ้ามาชะอำนะคะอุ้ยตายใครเนี่ยทำไมโซมจัง มาชะอำแนะนำเลยนะคะ ร้านฟ้า
ฟ้ามุ้ยครับผม
เปิดกี่โมงปิด
เปิดตั้งแต่10 โมงถึง3 ทุ่มครับแต่ว่าบางทีถ้าเกิดมาเยอะเนี่ยแนะนำให้โทรมาจองไว้ก่อนแล้วโทรมาเช็คของว่าเอ๊ะอันนี้มีไหมอันไหนหมดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า เราบริการดีมากแต่อาจจะแบบว่าที่จอดรถอาจจะยากนิดนึง
ใช่มีเรื่องจอดรถแต่ว่าเอาก็มาก็
แต่คุ้ม
คุ้มคุ้ม อร่อยเนาะ
นี่ ลูกชายเราไปจีบสาวซะแล้ว
โอ้ไม่ยอมกลับโต๊ะเลยลูกแม่ โอ้โห
อันนี้ปลากระพงครับ
ร้ายจริงๆ
ก็จดอายุเท่ากัน
โอ้โห งำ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 
ยิ้มไม่หยุด
นี่คือหลักฐานนะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ เหมือนบอกเลยนะโต๊ะเนี้ยลงมาเหมือนอีแร้งลงอะ เป็นยูทูบเบอร์สิบอกคุณผู้ชมสิ
แนะนำร้านต้องห้าม
หางปลากรอบหลับ
พลาด ฟ้ามุ้ย พัทยาเหรอที่นี่
หัวหิน
หัวหินนะหัวหิน อยู่พัทยานู้น
โอ้กินอะไรไปเนี่ยน้ำเปลี่ยนสมองเหรอ ไปหมดแล้วสมองที่นี่นะคะเป็นฟาร์มนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวและก็เด็กเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะ น้องนายที่นี่มีอะไรคะเนี่ย
ที่นี่นะครับที่นี่มีทั้งร้านอาหารมีของฝากด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือจะมีแบบว่าเหมือนสวนสัตว์เล็กๆให้เด็กเข้าไปเล่นได้ไปป้อนอาหารให้แกะมีกระต่ายมีอะไรถ่ายรูปสวยๆครับผม
อ๋อมีร้านอาหารด้วยเหรอ
มีร้านอาหารด้วย
อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดใครที่มาทานอาหารเนี่ยเวลาทานครบ200 บาทก็จะได้บัตรเข้าฟาร์มฟรี หนึ่งใบแต่ว่าถ้าไม่ก็จะมีค่าเข้าเด็ก30ผู้ใหญ่50ถ้าเปลี่ยนแปลงอะไรเดี๋ยวแจ้งอีกที
อ๋อ โอเค โอเค พร้อมแล้วค่ะ เข้าไปกันเลย โอ้ มีมุมน่ารักน่ารักเยอะเลยทุกคน ค่ะโอ้มีเขาแบบเหมือนมาถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายอะไรได้เลยนะที่นี่นะ สวยมากเลย ไปเราไปให้อาหารสัตว์กันดีกว่าลูก นี่เราอาหารตั๋วที่เราซื้อนะคะ มาแลก ให้อาหารสัตว์ได้ค่ะ โอ้ นี่ไง แลกได้เลย กะลาแกะมันจะออกมาข้างนอกแล้วลูก หิวหิวหิวโอ้ไม่เลยไม่เลย เราซื้อแครอทได้นะคะ ให้อาหาร ค่ะ แล้วลูกเก่งมาก ให้ตัวอื่นด้วย แล้วเดี๋ยว คุณตาให้ คุณตาให้ อ่ะ เนี่ย ตัวนี้ด้วย ไม่ต้องกลัวลูก ตัวเล็กน่ารัก งาม โอเค เย่เย่เย่กว้างมากเลยนะคะที่นี่ แต่ว่าจะบอกว่า โอ้โห อากาศ ร้อนใช้ได้เลยทีเดียว Tara ดูกระต่ายลูก ตาปือละ เด็กชาย Tara ตาปือ โอ้ กระต่ายเต็มเลยลูก กระต่ายนอนอยู่ เสร็จแล้วค่ะทุกคน สนุกนะมามีเด็กๆมาเด็กชอบอยู่แล้วเราก็มีทั้งแกะทั้งม้า มีให้อาหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ถ้าเกิดมาเที่ยวชะอำก็แวะมากันได้นะคะ มีอาหารขายด้วยนะจริงๆแล้ว คนนี้เป็นยังไงจะหลับเหรอลูก
เขาบอกว่าชอบแต่มันไม่สนุก
ทำไมมันไม่สนุกล่ะ
เพราะว่า Tara ไม่ค่อยสบายใช่ไหมคะ
โอเคนะไปขึ้นรถไปเล่นน้ำที่โรงแรมกันดีกว่า เย้ เล่นสายใหญ่กันเดี๋ยวแม่เล่นด้วยวันนี้ <laughs>
ที่เราเล่นเมื่อกี้เหรอ
ใช่เกิดสระใหญ่ที่โรงแรมไง วันนี้แม่พาเล่นสไลเดอร์กัน <laughs>
ไม่ใช่เลยนะบ่อใหญ่เหรอ
โอเค ใช่ไหม ใช่ครับ ทุกคนทริปนี้เหมือนจะจบ แต่ไม่จบ
ยังไม่จบครับ
<laughs>
เรามาที่ตลาดชิคาเดล
ชิคกี้เดลที่ไหนคะ
ชิคาดาชิคาดา Market แปลว่าจักรจันทร์ ก็เรียกว่าอยู่ก่อนเขาตะเกียบคือมันมีมานานแล้วล่ะแต่ว่าเขาก็จะปรับปรุงเรื่อยๆให้มีความแบบ art ความชิคความอาหารความอะไรมากขึ้นก็เลยมาอัปเดตกันดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะเราเคยมาเมื่อนานมาแล้ว
นานมากนี่ค่ะ
หลายร้อยปีแล้ว 100 กว่าปีแล้ว
เฮ้ย ไม่ถึง ฮัลโหล โอไฮโอ อุ้ย ไอมีการแสดงหนูอัตตาเข้าหน่อยลูก ก็จะมีแบบ street show เขาเรียกอันนี้เขาเรียกแบบ street show ป่ะ
เป็น art show เดินตัดหน้ากล้องด้วย
ใช่โอ้น่ารัก โอ้เด็กน้อยอะลูกเอ้ย ให้ไปไหน โถ100เลยก็ได้ลูก คุณคะ คุณคะ ขอเบอร์ได้ไหม
วันนี้ไม่มีวันนั้นเรามามันมี
เข้าห้องน้ำด้วยกันไหมคะ <laughs> ยูทูบเบอร์กูไม่จอยเลย เนี่ยส่วนใหญ่ร้านที่นี่ก็จะเป็นแบบว่างานแบบ handmade เก๋ๆอะนะ นี่เทียนอโรมา What's your name?
พูดไทยไม่ได้เลย
พูดไทยไปนะพูดอังกฤษล่ะ
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
แฮ่
ดู
คุณมาที่นี่บ่อยไหมคะเนี่ย
นานๆทีครับอาทิตย์ละครั้ง
<laughs> เขามันต้องมาดูโรงแรมอยู่แล้ว
ยังไม่ใส่ถ่านสิ
เดินมาสรุปว่ามาจบตรงร้านของเล่นไม่ได้เกี่ยวกับพวกเราเลย
อันนี้มีเสียงมีไฟไหมครับไม่มีนะ
นี่คุณพ่อเขาซื้อให้ลูก
ตอนนี้ไม่มีใช่ไหม
เหมือนว่าปรับปรุงใหม่แล้วฝั่งนู้นมันมีบาร์ด้วยใช่ไหมกุย
ใช่ครับมีบาร์มีดนตรีสดฝั่ง ก็จะ
พวกเราเป็นไม่ใช่สายปาร์ตี้อยู่แล้ว
ไม่ค่อยครับไม่ดื่ม
แวะซะหน่อยไหม
อ่าได้
<laughs> เดี๋ยวให้คุณพ่อซื้อของให้ลูกเขาก่อนนะคะ ตอนที่เรามาเนี่ยเป็นตอนที่แบบว่า เขาเรียกว่าตลาดซาแล้วเขาจริงๆมากันทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยผู้ว่ามากันดึกไปหน่อยแต่จริงๆอะงานเก๋ๆเยอะมาก นี่ทุกคนดูสิ เราว่านะคนไทยที่ชอบแล้วก็แบบคนต่างชาติที่ชอบงานแบบเก๋ๆอย่างเงี้ยชอบมาก มาเที่ยวเอาคนไทยเหรอคะเนี่ย
ใช่คนไทยครับ
คนไทยเหรอมีอะไรข้างหน้ามั้งคะ
มีโชว์ร้องเพลงก็โชว์ควงกระบองไฟเมื่อกี้
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปดูของกินกันบ้างนะคะ แล้วนอกจากอาหารนะคะเขาจะมีโซนของดนตรีด้วย ว้าวงี้ถ้าสั่งของกินสั่งอะไรมาก็จอยอย่างนี้ได้เลยสิ โอ้นี่นี่นี่ เอาละคนเบื้องหลังเจอไม่ได้ละ
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
อันนี้มันใช้งานได้จริงไหมหรือว่าสะสม
ใช้ได้พี่ใช้ได้
คุณคะสามีใช่ไหมไหนคะ เดี๋ยวร้องไห้นะเดินไปตามเร็ว อ้าวคุณขามาหัวหินไม่มาแวะก็ไม่ได้นะตลาดที่นี่นะคะชิคาด้านะคะมาเดินเล่นนะชิลมากเลยของเก๋ๆเพียบของกินก็มีของกระจุกกระจิกนะของตกแต่งบ้านของตั้งโชว์อะไรเงี้ยครบเลยจ้าเดินเล่นไม่เมื่อยนะอยากนั่งรถตุ๊กๆไปเที่ยวต่อก็ได้นะชมพู่เองอ่ะก็นั่งรถตุ๊กๆไปตลาดต่อเหมือนกันนะจ๊ะเอาล่ะคลิปนี้ลากันไปเท่านี้ก็แล้วกันนะคะคราวหน้าจะพาไปเที่ยวไหนอีกต้องติดตามนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายแล้ว